มาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับ ศรีษะเกษเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ก็อยู่นะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ จังหวัดศรีษะเกษนะครับ ตอนนี้มาฮอดแต่เช้าๆนะครับ เมื่อคืนมาฮอดแต่ตี 3นะครับ พากันเอารถตู้มานะครับเด้อตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นยันม่านะครับที่ไปอำเภอเบญจลักษ์ต่อนะครับเด้อ ยันม่า 49 แรงเป็นระบบเดิมของตัวรถนะครับ บ้านนั้นเคยเฮ็ดแล้วล่ะครับคันหนึ่ง ปีนี้ก็มาเฮ็ดอีกนะครับ อันนี้เฮ็ด40แรงนะครับเด้อตัวนี้ เฮ็ดแต่เช้าๆอากาศก็หนาวนะครับ ช่วงนี้นะครับผม แล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับชั่วโมงกว่าหรือ2 ชั่วโมงนะครับ ติดตั้งเสร็จก็สิไปอีกคันหนึ่งนะครับเด้อ นี่ครับ40แรงแยกระบบนะครับเด้อตัวนี้นะครับเพิ่นสร้างมา ก็ประมาณโดนเติบแล้วเพราะว่าแต่ว่าเราก็เฮ็ดส่งตลอดนะครับส่งเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าคิวมันหลายนะครับ เราก็ผลิตได้อยู่เร็วอยู่แต่ว่ามันก็ คิวมันมื้อต่อมื้อเลยนะครับ คิวนะครับคิวคือมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งคันหนึ่งมื้อหนึ่งคันหนึ่งเขาผลิตนะครับ แต่ว่ามันก็แน่นนะครับ30คันต่อเดือนจังซี่มันก็หลายนะครับเด้อ พี่น้องเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งนะครับเด้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเด้อ สำหรับ L4018 นะครับผมอยู่ น้ำเกลี้ยงจังหวัด ศรีษะเกษบ้านหยังบัวน่ะ บ้านหยังก็ บ้านลุมกูเป็นตะเอื้อนยาก <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาติดฮอดหน้าบ้านเราเลยนะครับพุ่นหกล้อเรา ยกเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ตั้งใหม่ มันให้มันแนบสนิทปากนกแก้ว เนาะกระบอกไม้ control ไม้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ ผมแต่ว่าก็ ต้องจองคิวกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลกู้มันกันแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจาก เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จนะครับเขาเจ้ากู้มันทั่วทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นทาง พุ่นละภาคเหนือ ภาคตะวันออกนะครับ หรือภาคอีสานเฮานะครับเพิ่นกู้มันถอนมันกันเบิดเลยนะครับ บ่แม่นว่าสิโทรมาแล้วเอาเลยได้นะครับเด้อต้องโทรล่วงหน้าจักเป็นเดือน หรือว่า2 อาทิตย์นะครับเด้อ เพราะว่ากำลังเฮาก็ผลิตได้แค่ คือเต็มที่ก็30กว่าคันเท่านั้นนะครับต่อเดือนนะ นั่นแหละ ต้องเบิ่ง ต้องวางแผนนะครับเด้อถ้าผู้ใดสิสั่งจองเฮานะครับ ครับ แต่ว่างานเฮาเฮ็ดให้อย่างเนียบเลยครับ มาตรฐานใส่เหล็กกล่องนะครับเด้อ นะครับ แล้วก็สิไปต่ออีกนะครับอำเภอ กันหยังบุกันหยังขึ้นน่ะ นั่นแหละอันที่ว่าไหมกันทรารมหยังบุ นั่นแหละ เอื้อนยากครับ <laughs> มาศรีสะเกษมาไกลนะครับด้วย300กว่าโลนะครับมื้อนี้ แต่เอามาสองคันนะครับ มื้ออื่นก็สิไปติด MU นะครับ MU 49พี่น้องเขาจะติดตามเบิ่งนะครับพอดีว่าสิเอามาสามคันแหละแต่ว่าได้สองคันนะครับพอดีลูกน้องไปฉีดวัคซีนนะครับ <laughs> ป่วยก็เลยผลิตงานบ่ได้ ก็เลยนั่นละมื้ออื่น แล้วก็สิพักเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งนายก แล้วก็อบตนะครับจักมื้อหนึง ครับผมเดี๋ยวไปต่อกันอยู่พุ่นละครับ ยันม่าระบบเดิมนะครับกระบอกเดิมของตัวรถนะครับผมลองน้ำมูกน้ำมันกันนะพี่น้องเด้อ แต่ดันก็ยังใช้ได้นะครับเด้อ อันนี้ไม่ได้เร่งนะครับกระบอกนิ่มมากนะครับ ตัวนี้ ยกได้สูงนะครับเด้อ สูงมากนะครับ คุณนะครับสามารถยืดได้ออกอีกนะครับเด้อนี่ตัวนี้ สูงมากเลยนะครับใบดันเขาก็อยากแต่งทางก็ได้ หรือว่าผู้ใดอยากใช้ระบบเดิมของตัวรถก็ได้นะครับเด้อแล้วแต่ลูกค้านะครับมีงบประมาณนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนอยู่เพิ่นใช้ระบบตัวเดิมของตัวรถนะครับเด้อนะครับตัวนี้เขาก็แยกระบบให้เพิ่นนะครับ นิ่มๆนะครับเหล็กรางน้ำพี่น้องเด้อหัวจระบีอยู่8จุดนะครับนี่ วางต่ำได้พอดีแมะเจาะเลยนะครับผมนั่นแหละหรือว่าพี่น้องถ้ามันต่ำหลายพี่น้อง เสียบเข้ามาได้อีกนะครับเด้อเสียบเข้ามาได้อีกจักน้อยนะครับเด้อ นะครับผมเป็นยันมานะครับ ยันม่า49นะครับ อันนี้เพิ่นใส่ระบบเดิมนะครับเด้อบ่ได้แยกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ49รุ่น เก่าเติบแล้วนะครับเนี่ยโชคชนคักแล้ว อันนี้เพิ่นใส่กระบอกเดิม control เดิมหมดทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้นะครับ กระบอกเดิม control เดิม นะครับรุ่นประหยัดนะครับเด้อ นะครับ อยู่อำเภอ เบญจลักษ์นะครับศรีษะเกษเฮาคือเก่าติดถนนใหญ่เลยนะครับถนนสี่เลนเลยนะครับตัวนี้ ครับ นี่แหละ กะมาติดไว้แล้วล่ะครับปีที่แล้วนะครับของน้องชายเรานะครับเป็นรุ่น34แรงนะครับ ช่วงหน้านี่แหละครับเพื่อประมาณปีหนึ่งแล้วครับช่วงหน้าเกี่ยวเขาแล้วตอนนั้นที่เขามาติดนะครับ ที่เพิ่นก็เลยโทรไปสั่งเอาอีกคันหนึ่งนะครับเป็น49แรงนะครับตัวนี้ แต่ว่าบ่แยกระบบเป็นกระบอกใบดันนะครับเด้อเขาจะกระบอกใบดันขึ้นมาใส่งานนะครับตัวนี้ นะครับ ผมคันที่2นะครับผมอยู่นะครับ ไอ้ศรีษะเกษนะครับเด้อ หลังจากเขามาจากไอ้ นะครับน้ำเกี้ยงนะครับเด้อมื้อเช้านะครับ40แรงแยกระบบนะครับแล้วเขาก็มาติดยันม่านะครับกะรถเก่าเติบด้วยพี่น้องเป็นยันม่า49นะครับผม นี่เห็นเรียบร้อยนะครับ เป็นชุดระบบเดิมเอากระบอกใบดันนะครับจะเห็นได้ว่าเพิ่นเอาคันดันออกนะครับเด้อ ปลดคันดันออกนะครับปลดใบมีดออกนะครับแล้วก็เอากระบอกขึ้นไปใส่งานอันนี้คือ ชุดระบบเดิมใบ นะครับใบดันถอดออกนะครับผม นี่ แต่ว่าก็ใส่งานได้คือเอาเพิ่นย้ายกระบอกขึ้นไปใส่สำหรับผู้ใดทุนบ่หลายนะครับตัวนี้นะครับก็บ่ต้องแยก control ก็ได้นะครับเอาเฮ็ดแบบเราเลยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างไปเดินหน้าไปอีกบ้าง กระบอกอาจจะสั่นในจักน้อยนะครับกระบอกหลอกตานะครับ ประมาณนี้แหละครับ สุดเดี๋ยวเรายืดคอออกไปได้อีกคือเก่านะครับ นี่แหละ ทำนี้ก็เลยรถแล้วนะครับ ทำนี้เขาก็เลยรถแล้วนะครับเขาสามารถยืดออกไปได้อีกนะครับ นะครับเป็น ยันม่านะครับ49แรงนะครับผม ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ ยกได้สูงนะครับ แต่ว่ากระบอกมันที่รู้สึกว่ามันสิหลอกตาเขาจักหน่อยอันนี้ก็พอดีจังหวะนะครับต่ำพอดีแหละตัวนี้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็บ่ได้นะครับเพราะว่ามันสิก่อบ่ถึงนะครับเขาก็เฮ็ดให้มันพอดีจังหวะ รถนะครับตัวนี้ นะครับเป็นยันม่า ยกอีกรถต่อ สายถูกย่นบ่ ต่อ ยกขึ้นให้อาเบิ่งดู สาย เข่งบ่สายเข่งบ่เบิ่งสายน้ำ บ่สายตัวนี้ละยกขึ้นสุดเบิ่ง โอเค นะครับกะเลยรถอยู่แล้วนะครับผม เพราะอันเที่ยงหลังคาอยู่นะครับ โอเคนะครับสูงเติบอันนี้เป็นชุดกระบอกเดิมนะครับเด้อ ครับนี้ผักเขียวได้สบายนะครับตัวนี้ นี่แหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยว ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ อำเภอประคำต่อนะครับเป็น MU 49แรงนะครับผมแยกระบบแยก control ใหม่เบิดทุกอย่างเลยนะครับผม จะไปเบิ่งกันนะครับ